Innovation Spotlight EP 16 Digital Transformation in Energy Industry Insight Part 3 โลกของเรากำลังเผชิญกับปัญหาขยะล้นโลก เศรษฐกิจแบบเส้นตรงหรือ Linear Economy ที่เน้นการผลิต ใช้ แล้วทิ้ง ก่อให้เกิดปัญหานี้ ส่วนสำคัญของ Circular Economy คือการจัดการขยะแบบหมุนเวียน Circular Waste Management ซึ่งมีแนวคิดที่มากกว่าการ Recycle หรือ Reuse ที่เราคุ้นเคย ยังมีอีกหลายวิธีที่ช่วยเปลี่ยนการจัดการขยะ Refuse หรือการปฏิเสธผลิตภัณฑ์แบบใช้แล้วทิ้ง เช่นแคมเปญคิดเงินเพิ่มหากลูกค้าต้องการถุงเพื่อลดขยะ Upcycle หรือการแปรสภาพแบบเพิ่มคุณค่า เช่นแคมเปญของ Gucci ที่ใช้ Econyl เส้นใยไนลอนจากขยะที่ไม่ย่อยสลายมาทำเสื้อผ้า Refurbish คือการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้เหมือนใหม่ พบมากในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เช่นโทรศัพท์หัวเว่ยที่ผ่านการ Refurbish ขายในราคาที่ถูกลง Remanufacture คือการรื้อผลิตภัณฑ์และปรับปรุงให้เหมือนใหม่ ซึ่งใช้กับสินค้าราคาแพงเช่นอุตสาหกรรมยานยนต์ Reclamation คือการที่บริษัทรับคืนผลิตภัณฑ์เก่ามาใช้ต่อ เช่นแคมเปญ Trade In ของ Samsung ให้ลูกค้านำโทรศัพท์เก่ามาแลกซื้อรุ่นใหม่ Repurpose คือการเปลี่ยนวัตถุประสงค์การใช้งาน เช่น การนำถ่านอัลคาไลน์ใช้แล้วมาผลิตเป็นปุ๋ยออร์แกนิก และ Recovery คือนำขยะที่ไม่สามารถใช้ใหม่ได้ มาผลิตเป็นพลังงาน เช่นการเผาหรือการหมัก แล้วคุณเองมีส่วนช่วยสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้าง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม Innovation Spotlight เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะพลิกโฉมโลกของคุณ